ผู้หญิงเราที่จะนึกถึงความเป็นแม่นี่ให้ความรักกับลูกอย่างไม่เห็นแก่ตัว แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าป้อนอะไรต่ออะไรให้ลูกเนี่ยมากเกินไป จนกระทั่งลูกกลายเป็นคนเสียนิสัยจะต้องมีคนบริการตลอดเวลาถ้าอย่างนั้นความรักเช่นนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นความรักที่มากเกินไปหน่อยและไม่ใช่เป็นความรักที่สร้างสรรค์ ถ้าความรักที่สร้างสรรค์ก็ต้องให้พอดีพอดีให้ด้วยแล้วก็ให้ลูกเนี่ยรู้จักทำอะไรด้วยเพื่อเป็นการสอนการอบรมที่เขาจะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองและประโยชน์แก่คนอื่นต่อไปข้างหน้า เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพอนึกถึงคำว่าแม่ มันจะมีความรู้สึกอ่อนโยนเกิดขึ้นในใจมีความอบอุ่นเกิดขึ้นในใจแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้ามีแม่อยู่เนี่ยรู้สึกมันเหมือนจะปลอดภัย อย่างน้อยแม่เนี่ยจะออกไปรับไอ้อะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นก่อนลูกถ้าจะเป็นอันตรายอะไรเกิดขึ้นแม่จะต้องออกไปก่อน ฉะนั้นถ้าพูดถึงแม่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกอ่อนโยนความรู้สึกปลอดภัยและความรู้สึกเป็นเพื่อนที่เราจะไปหาจากใครไม่ได้ จะเป็นความรู้สึกที่พร้อมทั้งความเสียสละและก็ความซื่อสัตย์สุจริตที่จะมีต่อลูกอย่างที่เราจะหาจากใครไม่ได้อีก